สมาธินะคะจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจ ลมหายใจเข้าค่ะลึกๆนะคะท้องพองอกขยายลำตัวขยาย หายใจออกท้องยุบลำตัวค่อยๆลดลงมาค่ะ หายใจเข้าท้องพองอกขยายลำตัวขยายค่ะ หายใจออกท้องยุบลำตัวค่อยๆลดลง หายใจเข้าค่ะลึกๆยาวๆ หายใจออกค่ะยาวๆท้องยุบลำตัวค่อยๆลดลงมา หายใจเข้าท้องพองอกขยายลำตัวขยาย หายใจออกค่ะท้องยุบลำตัวค่อยๆลดลงค่ะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆค่ะ หายใจออกท้องยุบลำตัวค่อยๆลดลงมาค่ะ ไหว้ครูนะคะ โอมนะมาศิวะ โอมตันตระโยคะ
โอมตันตระโยคะ
โอมปตัญชลี
โอมปตัญชลี
โอมฮาริโอม
โอมฮาริโอม
จากนั้นนะคะค่อยๆลืมตาช้าๆค่ะ วางมือซ้ายนะคะไว้เหนือเข่าซ้าย นะคะมือขวายกขึ้นมาค่ะ กำนิ้วชี้กับนิ้วกลางเข้ามานะคะนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ชี้กับกลางค่ะ ชี้กับกลางพับเข้ามาใช้ด้านนี้นะคะล็อกนิ้วชี้กับกลางไว้
เพิ่มสองที่
ลองนะคะ
แค่อูเป็นผู้จัดการ
อ่ะเดี๋ยวขยับที่
เพิ่มสองที่
รอแป๊บนึงก็ได้ค่ะ
อ๋อตรงนู้นได้
ได้ครับตรงนั้นได้อีกหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่ง
แต่เขาจะมีแมทมาเองไม่เป็นไรนี่ของฝรั่ง
ไม่ทักแล้วเลย
อะไรอ๋อ
แหมกะเล่นเย็นเลยกะเล่นเย็น
เอ๊ะทำไมมันเย็น
เออเราว่ามันเย็นวะมัน
เออ
เออ
เย็น
วันนี้ครูแจงสอนนิ่ม
เออนิ่มๆหายใจอยู่
เนี่ยค่ะนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้อันนี้ไม่เอาชี้กับกลางค่ะเอามา
ชี้กลาง
นั่นแหละค่ะ นิดนึงตรงนี้ล็อกไว้
ล็อก
นะคะเป็นอย่างนี้ ล็อกแป๊บนึง
ไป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 
ใช้นิ้วโป้งนะคะปิดรูจมูกขวานิ้วนางเราจะใช้ปิดรูจมูกซ้ายนะคะเริ่มปรับลมหายใจ นิ้วโป้งปิดรูจมูกขวาเปิดรูจมูกซ้ายหายใจเข้าลึกๆค่ะ ลำตัวขยายอกขยายนะคะ ปิดรูจมูกซ้ายเปิดรูจมูกขวาหายใจออกค่ะ หายใจเข้ารูจมูกขวา ปิดรูจมูกขวาเปิดรูจมูกซ้ายหายใจออกค่ะ หายใจเข้ารูจมูกซ้าย ปิดซ้ายเปิดขวาหายใจออก หายใจเข้าขวาค่ะ ปิดขวาเปิดซ้ายหายใจออก หายใจเข้าซ้าย ปิดซ้ายเปิดขวาหายใจออกค่ะ หายใจเข้าขวา ปิดขวาเปิดซ้ายหายใจออก หายใจเข้าซ้าย ปิดซ้ายเปิดขวาหายใจออกค่ะ หายใจเข้ารูจมูกขวา ปิดขวาเปิดซ้ายหายใจออก หายใจเข้าซ้ายค่ะ ปิดซ้ายเปิดขวาหายใจออก หายใจเข้าขวาค่ะ ปิดขวาเปิดซ้ายหายใจออก หายใจเข้าซ้ายค่ะ ปิดซ้ายเปิดขวาหายใจออกค่ะ หายใจเข้าขวาค่ะ ปิดขวาเปิดซ้ายหายใจออก ค่อยๆลดมือลงค่ะ จากนั้นนะคะแยกเท้านะคะ ยืดขาซ้ายไปด้านข้าง และขาขวา นะคะ ขาเลย ทั้งสองข้างนะคะ ยืดไปด้านข้าง นะคะลำตัวนะคะยืดตามแมทเลยค่ะ ค่อยๆยืด นะคะ ลำตัวยืดตรงค่ะ กางแขนระดับไหล่ นะคะ แล้วพับมือเข้ามานะคะ เอามือแตะตรงไหล่ แล้วพับข้อศอกมาด้านหน้าค่ะ ลำตัวยืดตรงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยก แขนสองข้างขึ้น แล้วหมุนไหล่ไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้าออกลงอีกนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกขึ้นค่ะ หมุนหัวไหล่เลย หมุน ยกขึ้นค่ะ ลดลง สามค่ะ รอบที่สี่ยกขึ้น ลดลง รอบที่ห้า ขึ้น ลดลงค่ะ หก หายใจเข้าออกลงอีกนะคะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะ เก้าค่ะ สิบค่ะ จากนั้นยกขึ้นแล้วหมุนกลับย้อนกลับลงมาค่ะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ไปช้าๆนะคะ ห้าค่ะ หกค่ะ ยก เจ็ดค่ะ แปดค่ะ เก้าค่ะ สิบค่ะ พอนะคะ กลับมือไว้ด้านหลังค่ะ ยืดตัวตรงหมุนไหล่ไปด้านหลังนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกแขม่วท้องแล้วพับตัวลงมาค่ะ หนึ่งแล้วยกแขนขึ้น นี้เราจะยืดอกนะคะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงมาค่ะ แล้วยกแขนขึ้น สองนะคะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ หายใจออกแขม่วท้องพับลงมาค่ะ หายใจออกยกแขนสองข้างขึ้น หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกแขม่วท้องแล้วพับตัวลง หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกแขม่วท้องแล้วพับตัวนะคะ รอบที่ห้าเราจะค้างนะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นอีกค่ะ ค้างนับห้าค่ะ สี่ค่ะ ยืดแขนขึ้นอีก สามค่ะ สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกลดมือลงค่ะ ต่อนะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้องแล้วพับตัวไปทางซ้ายค่ะ มือจับปลายเท้าซ้าย แล้วกดศีรษะใกล้เข่า หายใจเข้ายกตัว ยกแขน หายใจออกเขม่าท้องพับตัวลงทางขวาค่ะ หายใจเข้ายกตัว หายใจออกเขม่าท้องพับลงซ้าย หายใจเข้ายกตัว หายใจออกเขม่าท้องพับขวา หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกเขม่าท้องพับลงซ้าย หายใจเข้ายก หายใจออกเขม่าท้องพับขวา หายใจเข้ายกค่ะ หายใจออกพับตัวลงซ้าย หายใจเข้ายกค่ะ หายใจออกพับขวา หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงซ้ายแล้วยืดไปเรื่อยๆนะคะ คนที่ไม่ถึงให้จับตรงข้อเท้าแล้วค่อยๆยืดตัวนะคะ สะโพกไม่ลอย แล้วค่อยๆยืดตัวไปศีรษะใกล้เข่า ยืดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะค้างค่ะนับห้าค่ะ สี่ค่ะ สามค่ะ สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัว ยกแขนสองข้าง หายใจออกแขม่วท้องค่ะ พับตัวลงขวา แล้วค่อยๆยืดไปค่ะ ค้างนับห้าค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ หายใจเข้ายกตัวยกแขนขึ้น หายใจออกลดมือลง ต่อนะคะ กางแขนระดับไหล่ค่ะ คว่ำฝ่ามือลงค่ะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ มือขวาแตะปลายเท้าซ้าย มือซ้ายวางไว้ด้านหลังค่ะ
เร็วเร็ว
จะบิดตัวนะคะ แล้วค่อยๆกดศีรษะลง
นี่ เมื่อกี้นี่เองเร็วไอ้แจงมันสอนอยู่ให้มาเป็นกำลังใจเร็วเร็ว
หายใจเข้า
อัดวิดีโออยู่
ยกตัว
เร็วแล้วแผ่นด้วยอ่ะ
หายใจออกบิดตัวไปทางขวามือขวา
ไม่ได้เอามา หยิบมาเร็ว
มือซ้ายแตะเท้าขวาค่ะ แล้วพับตัวลง
ป้าต่ายมันจะชักช้า
หายใจเเข้ายกตัว หายใจออกบิดตัว มือ
ก็ให้มันมาไงให้มันเข้าไปเล่นโยคะเป็นลมตายไปดิจัดงานศพให้มันใหญ่โตมโหฬาร
จับปลายเท้าซ้าย หายใจเข้ายกตัว
เร็ว
หายใจออกบิดขวา หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกบิดตัวไปซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกตัว หายใจออกบิดซ้าย หายใจเข้ายกค่ะ หายใจออกบิดตัวมาทางซ้าย หายใจเข้ายกตัว หายใจออกบิดตัวมาทางขวา หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกบิดตัวมาทางซ้าย แล้วยืดนะคะไปเรื่อยๆแล้วค้างไว้ สะโพกไม่ลอยนะคะ สะโพกเราไว้ ให้เข่าตึง ได้เท่าไหนเท่านั้น คนที่ไม่ถึงนะคะ จับตรงข้อเท้าได้ค่ะ แล้วค่อยๆกดศีรษะใกล้เข่า ค้างนับห้าค่ะ สี่ค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัว หายใจออกแผ่วท้องนะคะ บิดตัวมาทางขวา มือจับปลายเท้าขวาเลยค่ะ แล้วค่อยๆกดศีรษะใกล้เข่า ยืดเลย ค้างนับห้าค่ะ สี่ค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัว หายใจออกยกตัว ต่อนะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอนตัวมาทางซ้าย มือซ้ายจับปลายเท้า มือขวานะคะ แยกยืด แนบชิดใบหู ตามองเพดานเลยค่ะ หายใจเข้ายกตัว หายใจออกเอนลงขวา มือขวาจับปลายเท้าขวา มือซ้ายยืดแนบใบหูค่ะ ตามองเพดาน หายใจเข้ายกตัว หายใจออกเอนซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกตัว หายใจออกเอนขวาเลยค่ะ หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกเอนซ้าย หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกเอนขวา หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกเอนซ้าย หายใจเข้ายกตัว หายใจออกเอนค่ะ หายใจเข้ายกตัว หายใจออกเอนซ้าย แล้วยืดไปเลยนะคะ ถ้าจับมืออีกข้างหนึ่งจับปลายเท้าได้จับเลย แล้วยืดเปิดหัวไหล่ ตามองเพดานเลยค่ะ ค้างนับห้าค่ะ สี่ค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกอีกข้างหนึ่งค่ะ เอนตัวมาทางขวา มืออีกข้างจับได้จับเลยนะคะ เปิดไหล่ซ้ายตามองเพดานเลยค่ะ ค้างนับห้าค่ะ สี่ค่ะ สามค่ะ สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัว หายใจออกลดมือลงค่ะ ต่อเลยนะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออก แขม่วท้องแล้วพับตัวลงด้านหน้า เท่าที่ได้นะคะ หายใจเข้ายกตัว หายใจออกแขม่วท้อง พับตัวลงมา หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกแขม่วท้อง พับตัวมา หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกแขม่วท้องแล้วพับตัวมา หายใจเข้ายกค่ะ รอบสุดท้าย หายใจออกแขม่วท้องแล้วยืดไปเลยค่ะ ค่อยๆยืดไป คนที่ไม่ถึงนะคะ ค่อยๆวางศอกค่ะ ปลายเท้าชี้ตั้งขึ้น ปลายเท้าโค้งลง
อ๋อว่าง
คนที่ได้ค่อยๆขยับมือไปเรื่อยๆ แล้วยืดไปเรื่อยๆค่ะ ค้างนะคะ นับห้าค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกลดมือลง ประกบฝ่าเท้า พับขาซ้าย และขาขวาเข้ามาประกบเลยค่ะ แล้วขยับ ขยับปีกค่ะ ผีเสื้อ ค่อยๆเลื่อนนะคะ เท้าเข้ามา มือนะคะ ประสานจับไว้ที่ปลายเท้า แล้วค่อยๆยืดตัวขึ้นค่ะ เปิดไหล่ ในลมหายใจเข้า หายใจออกแขม่วท้อง แล้วพับตัวลงมาด้านหน้าค่ะ ยืดไปก่อนนะคะ หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงมา หายใจเข้ายกตัวค่ะ สะโพกไม่ลอยนะคะ หายใจออกแขม่วท้องแล้วพับตัวลงมา หายใจเข้ายกตัว หายใจออกแขม่วท้องแล้วพับ หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกแขม่วท้องแล้วพับค่ะ ยืดเลยค่ะ วางศอกแล้วศีรษะใกล้พื้นค่ะ ค้างไว้นะคะ นับห้าค่ะ สี่ค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวค่ะ หายใจออกลง ยืดขาสองข้างไปด้านหน้าค่ะ ปลายเท้าตั้งขึ้นนะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นค่ะ แนบใบหู ลำตัวยืดเลยนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงมาแล้วยืดตัวไปด้านหน้า มือจับปลายเท้า แล้วค่อยๆก้มศีรษะใกล้ หายใจเข้ายกตัวค่ะ ยกแขนสองข้างขึ้น ยืดเลยค่ะ หายใจออกแขม่วท้องพับลงมาค่ะ หายใจเข้ายกตัว หายใจออกนะคะแขม่วท้องพับตัวลงมาค่ะ หายใจเข้ายกตัวยืดแขนสองข้างขึ้น หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงมาค่ะ หายใจเข้ายกตัว หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงมาค่ะ แล้วยืดเลยนะคะ เข่าตึงนะคะ ไม่งอเข่า แล้วค่อยๆยืด มือไปเรื่อยๆนะคะ แล้วพยายามกดศีรษะใกล้เข่า ถ้าไม่ได้จับตรงข้อเท้าได้ค่ะ ค้างนะคะ นับห้าค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวยกแขนค่ะ หายใจออกลดมือลง ไปนะคะ ข้างๆ นั่งนะคะ ทับส้นเท้าไว้ค่ะ แล้วถอยมาด้านหลังค่ะ ทับส้นเท้า วางมือสองข้างด้านหน้านะคะ ตั้งเข่า จิกปลายเท้า หายใจเข้า หายใจออก ยกสะโพกก้มศีรษะค่ะ หายใจเข้าเขย่งปลายเท้า ไม่หลับตานะคะ หายใจออกกดเท้าลงค่ะ หายใจเข้าเขย่งปลายเท้าค่ะ หายใจออกลดลง หายใจเข้าเขย่งค่ะ หายใจออกกดส้นเท้าค่ะ หายใจเข้าเขย่งปลายเท้าค่ะ หายใจออกกดส้นเท้า หายใจเข้าเขย่งค่ะ หายใจออกกดส้นเท้า แล้วยืดเลยนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ฝ่ามือและฝ่าเท้านะคะ ยกขาขวาขึ้นค่ะ ใจออก แล้วก้าวขวามาด้านหน้าระหว่างข้อมือค่ะ นะคะ ปลายเท้าซ้าย เท้าซ้ายนะคะ วางลงบิด สี่สิบห้า องศาค่ะ หายใจลึกๆ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาค่ะ เข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ เข่ายังย่อ ยกแขนสองข้างขึ้น หายใจเข้า หายใจออกกดสะโพกแอ่นอกเงยหน้าเลยค่ะ ค้างนับห้าค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจลึกๆ ยืดเข่าขวาขึ้นมาค่ะ หายใจออกเขม่าท้องนะคะ พับลำตัวลงมา มือวางพื้นเลยค่ะ สองข้างวางพื้น แล้วค่อยๆลดศีรษะใกล้เข่าในลมหายใจออก เข่าตึงนะคะ ทั้งสองข้าง ค้างนับห้าค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจลึกๆ เลื่อนมือซ้ายนะคะ วางไว้บนเท้าขวา มือซ้ายวางบนเท้าขวาค่ะ แล้วค่อยๆนะคะ บิดตัวมาทางขวา มือจับตรงเอวค่ะ ตรงสะโพกของเรา หายใจเข้านะคะ หายใจออกค่อยๆยกแขนขวาขึ้นค่ะ ตามองตามมือขวา ค้างนับห้าค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจลึกๆ มือสองข้างนะคะ จับไว้ด้านหลังค่ะ ประสานมือไว้ด้านห หายใจเข้าค่ะ หายใจออกแขม่วท้องแล้วยก แขนสองข้างขึ้น ลำตัวยังอยู่ที่เดิมนะคะ ค้างนับห้าค่ะ สี่ค่ะ สามค่ะ สองค่ะ หนึ่งค่ะ อ่ะวางมือสองข้างด้านหน้า ก้าวขวาคู่ซ้ายด้านหลัง ยกสะโพกก้มศีรษะค่ะ ไม่หลับตานะคะ ค้างนับห้าค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจลึกๆ หายใจออกนะคะ ยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ แล้วก้าวซ้ายมาด้านหน้าระหว่างข้อมือ ปลายเท้าขวานะคะ บิดลำตัว สี่สิบห้าองศาค่ะ แล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาค่ะ ยังย่อเข่านะคะ เข่าไม่เลยปลายเท้า ยกแขนสองข้างขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกกดสะโพกลงแอนอกเงยหน้าค่ะ ค้างนะคะ นับห้าค่ะ สี่ค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจลึกๆ ยืดเข่าซ้ายตึงค่ะ หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงมาค่ะ มือแตะพื้นเลยค่ะ แล้วค่อยๆกดศีรษะใกล้เข่า ถ้าไม่ได้จับข้อเท้าค่ะ หน้าแข้งได้ค้างนับห้าค่ะ สี่ค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจลึกๆ มือขวานะคะ วางไว้บนเท้าซ้ายค่ะ แล้วค่อยๆบิดลำตัวนะคะ มือแตะมือซ้ายแตะไว้ตรงสะโพกค่ะ หายใจเข้า แล้วดีนะคะ หายใจออกค่อยๆ ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ ยืดขึ้นมาเลย ตามองตามมือซ้ายค่ะ ค้างนับห้าค่ะ สี่ค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจลึกๆ เลื่อนมือนะคะ จับไว้ด้านหลัง กำมือไว้ด้านหลังยืดตึงเลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกแขม่วท้องแล้วยกแขน